ฝึกโยคะกับจอยที่บ้านวันนี้เป็นหนึ่งท่าโยคะช่วยเปิดหัวไหล่ เอ่อสำหรับใครที่ไหล่ติดนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ วางเหยียดขาออกไปด้านหน้าค่ะ วางมือทั้งสองข้างที่พื้นค่ะ วางมือเข้าหาลำตัวนะคะ ตั้งเข่าขึ้นค่ะ หัวไหล่เปิดไปด้านหลังนะคะ ระวังน้ำหนักที่มือนะคะ เราจะเปิดยืดหน้าอกขึ้นนะคะ เสร็จแล้วค่อยๆขยับสะโพกไถไปด้านหน้าค่ะ ใครลงไหวก็ค่อยๆไถลงไปนะคะ ไหล่ยังคงเปิดไว้นะคะ หายใจเข้าลึกๆยาวๆ เข้าเท่าที่ไหวนะคะ เน้นการเปิดหัวไหล่นะคะ ท่านี้นะคะ ไว้แล้วทิ้งศีรษะลงไป ที่พื้น แต่ถ้าใครมีปัญหาต้นคอไม่ต้องทิ้งนะคะ ตั้งศีรษะไว้นะคะ ค่อยๆขยับ สะโพกกลับมาค่ะ คลายกันนิดนึงมือวางบนหัวไหล่ หมุนกว้างกลับไปค่ะ หมุนกลับค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับท่าเปิดหัวไหล่ง่ายๆนะคะ ดูเหมือนจะง่ายนะคะ แต่สำหรับคนที่ไหล่ติดท่านี้จะยากมากนะคะ ค่อยๆขยับเท้า เอ่อ ขยับสะโพกออกห่างจากแขนเท่าที่ไหวนะคะ ค่อยๆเริ่มทำนะคะ เพราะไหล่ติดมันต้องใช้การ เอ่อ บำบัดประมาณหนึ่งเลยกว่าจะคลายนะคะ ทำบ่อยๆ ทำเป็นประจำนะคะ ตื่นนอนขึ้นมาก็เริ่มทำเลยก็ได้นะคะ ท้องว่างๆตอนไหนก็ทำได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เจอด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ